โรงเรียนเนี่ยค่ะมีการจัดตั้งชุมนุม คือชุมนุมนักธุรกิจน้อย คือเสริมสร้างให้นักเรียนเนี่ยเป็นนักประกอบการประกอบกับมีคุณธรรมด้วยนะคะ เรื่องการประกอบอาชีพนะคะเป็นตัวยึดของโรงเรียนเลยค่ะ สืบเนื่องมาตั้งแต่ปีทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จากผักอบแห้งค่ะ แล้วก็ต่อยอดมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำเป็นมะละกอแปรรูปค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังทำจนถึงปีการศึกษานี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เท่าที่เข้าชุมนุมเราก็เปิดโอกาสให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอ แล้วก็คิดวิธีว่าเราจะต้องทำยังไง ศึกษาจากหนังสือ หรือก็ไปถามในชุมชน พ่อแม่พี่น้องของเราที่ทำพริกแพลงแล้วก็เอามาให้คุณครูฟัง ทีนี้วันนี้จะทำมะละกอดอง มะละกอดองเอาไปใช้ทำอะไร โอ้สนุกสนาน <laughs> เริ่มต้นเปิดเทอมใหม่นี่จะช่วงฤดูฝนเนี่ยจะไม่ค่อยมีมะละกอสุกเขาจะเริ่มปลูกกัน แล้วมะละกอก็จะ เป็นมะละกอดิบ ก็เลยคิดว่านอกจากทำส้มตำแล้ว มันก็น่าจะมีอะไร เก็บไว้กินได้นาน
อันนี้เราทำมะละกอดองค่ะ ก็จะ ใส่น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู น้ำตาลเพื่อนำเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำดองค่ะ ระหว่างรอน้ำดองค่ะ เราก็จะมาทำมะละกอค่ะ ก็คือหั่นตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำมะละกอไปใส่ในภาชนะค่ะ ของเราจะเป็นกระปุกค่ะ ขายที่สหกรณ์แล้วก็ตลาดก็ตื่นเต้นค่ะ
เด็กชอบมากค่ะ ตื่นเต้นมาก ประกอบกับเป็นการฝึกทักษะทางด้านการคิดคำนวณด้วยกำไรขาดทุน พอเด็กเอาไปขายก็ตื่นเต้นที่มีคนมาซื้อค่ะ ที่มีทั้งผู้ปกครองก็มาซื้อ
เราก็เอาเงินมาหมุนเวียนต่อค่ะ แล้วก็นำกำไรที่เราได้แบ่งให้สมาชิกค่ะ เรามีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น มีทักษะในการทำอาหารค่ะ แล้วก็ มีรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ
ผู้เรียนเนี่ยถ้าจบออกไปสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมได้อย่างเงี้ยค่ะ ปัจจุบันอาชีพหลักอาจจะไปไม่รอดสำหรับเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ในปัจจุบันในโลกปัจจุบันนะคะ เราก็คิดว่าตัวนี้น่าจะไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมให้กับผู้เรียนได้ในอนาคตค่ะ